สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแม่อูอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่อูจะพาทุกคนมาซื้อของก็คือจ่ายตลาด จะว่าจ่ายตลาดก็ไม่ใช่ก็คือเรามาซื้อของใช้ของเป็นซื้อของกินของใช้แม่อูจะมาช้อปปิ้งซื้อของกินนะคะ ก็จะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง คือเราจะมี 4 คนนะคะ จะมี 4 คนแม่อูจะช้อปปิ้งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งวันนี้แม่อูจะพาทุกคนมาดูว่าค่าครองชีพ แล้วก็อาหารการกินของกินของใช้เนี่ยของเบลเยียมนะคะ ก็คือค่าครองชีพเขาสูงไหม แล้วอาหารแต่ละอย่างของกินแต่ละอย่างของใช้แต่ละอย่างราคามันเท่าไหร่สูงไหม แล้วเวลาจะเข้าไปซื้อของนะคะ ถ้าเราจะไปซื้อของในช่วงของโควิด ก็คืออันดับแรกห้ามลืมนี่ต้องใส่หน้ากากนะคะ ใส่หน้ากากทุกครั้งนะคะ และที่สำคัญ อันนี้แม่อูเขียนเป็นรายการที่ต้องซื้อนะคะ ไม่งั้นแม่อูลืม แล้วก็เหรียญสำหรับที่จะไปเอารถเข็น เสียบใส่รถเข็น เพื่อจะเอารถเข็นไปใส่ของนะคะ ไปกันเลยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ ก็คือถุงนะคะ ถุงที่เราจะเอาไปใส่ของนะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะคะ เบลเยียม หรือว่าแถวยุโรปเขาจะไม่มีถุงช้อปปิ้งให้เรานะคะ เวลาเราไปซื้อของ เพื่อเป็นการประหยัดโลกร้อนนะคะ เราต้องมีถุงของเรามาเองเป็นถุงพลาสติกนะ เสร็จแล้วเหรียญอันนี้ของเรานะคะ เราก็เอามาใส่รถเข็น เสียบเข้ารถเข็นนี้ แล้วก็ได้รถเข็นมาแม่อูแวะมาซื้อขนมปังไปกินพรุ่งนี้เช้านะคะ ก่อนไปทำงาน ทุกอย่างก็จะมีราคาบอกนะโซนนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะมีฟองบัวแล้วก็มิวตี้ มีนี่ด้วยทุกคน ลูกทับทิมมักศิลาตรงนี้เป็นโซนช็อกโกแลตนะคะแม่ได้มาแล้วผลไม้กับผักตรงนั้นเป็นโซนตู้เย็นเดี๋ยวแวะเอาเครปให้พี่แยม พี่แยมก็ชอบกินเครปกินไปก่อนไปโรงเรียน
La caisse 3 va ouvrir. Vous pouvez déposer vos courses sur le tapis de caisse.
โซน นี้เป็นโซน ขนม แม่แวะมาซื้อขนมให้พี่แยมเอาไปกินที่โรงเรียนนะคะ มีเห็ดนางนมด้วยค่ะเนี่ย กล่องละ2 ยูโร อ่ะเดี๋ยวแม่ให้ดูแตงอันนี้เป็นแตงเล็กนะคะ แตงเล็กๆ แล้วก็มีไซส์เหมือนบ้านเรา ไซส์ขนาดกลางแค่นี้ นี่อีกไซส์หนึ่งดูนะ ไซส์ใหญ่มาก มีมะพร้าวกระป๋องด้วยนะคะทุกคน มีกะทิด้วย 99 เซนต์ อันนี้เป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ เป็นไวน์ อันนี้เราข้ามผ่าน นี่เป็นโซนกระป๋อง กระป๋องทั้งหลายแหละ อันนี้เป็นไข่แบบ BO นะคะแม่วูซื้อเป็นแบบธรรมชาติแบบว่าปล่อยเลี้ยง ให้เขากินอาหารตามธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นพวกชีส แม่วูซื้อครีมไปใส่กาแฟ
La caisse 3 va fermer. Mon collègue.
อันนี้เป็นซอส ซอสต่างๆ แล้วก็น้ำมัน
Mon collègue et notre caisse
พวกเนื้อนะคะ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ แม่อูซื้อเป็นแบบ Family Pack นะคะ แม่อูก็เอาไปแบ่งแล้วก็ฟิตเอาไว้ เพราะว่ามันราคามันจะประหยัดกว่า มันจะถูกกว่านะคะ แม่อูเจอแซลมอน ราคาถูก ราคา9ยูโร 99แม่อูแวะมาซื้อนมนะคะ ซื้อนมให้น้องเอลินนะคะ ซื้อนมกับผลไม้บดนะคะ อันนี้เป็นรสใหม่รสกล้วย สตรอเบอรี่แม่อูซื้อนมให้น้องเอลิน เป็นอันไหนเอ่ย พลัส อย่างนี้นะคะ โอเค โซนนี้เป็นของฟิตนะคะ เป็นของฟิตอยู่ในตู้ฟิตนะคะ ก็ด้านโน้นด้วย อันนี้ถ้าแม่อูไม่มีเวลาทำกับข้าวแม่อูก็ซื้อไปใส่ช่องฟิตไว้ด้วย เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือของที่แม่อูซื้อ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่อูจะจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้มีแต่ของกินล้วนๆนะคะ ไม่มีน้ำไม่มีของใช้ภายในบ้านเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่อูก็ไปคิดตังค์เรียบร้อยแล้ว แคชเชียร์ก็คิดเงินเรียบร้อยทั้งหมดนี้ที่แม่อูซื้อนะมี3ถุงนะคะ มี3ถุงใหญ่ ให้ทายว่าแม่อูจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่ นี่มีแต่ของกินล้วนๆนะคะ ไม่มีเครื่องใช้ภายในบ้าน ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่มีน้ำ ไม่มีเครื่องดื่ม แล้วก็ไม่มี ของใช้ในบ้านอย่างแฟบสบู่อะไรเงี้ย มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยให้ดูบิลนะคะ บิลยาวไปหางว่าวเลย แต่แม่อูจ่ายไปทั้งหมด วันนี้อาทิตย์นี้ แม่อูจ่ายไป109ยูโร53เซนต์นะคะ ของทั้งหมดนี้เต็มรถพอดีเลย เดี๋ยวจะเอารถเข็นไปเก็บนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ที่เนอร์เซอรี่ของน้องเอลิน แม่อูก็ ทันเวลาพอดีมารับน้องเอลินทันพอดี เพราะว่าส่วนมากแม่อูก็จะอาศัยว่าหลังเลิกงานแม่อูก็จะไปช้อปปิ้ง นี่อยู่ข้างบน น้องเอลินอยู่ข้างบน เด็กเล็กอยู่ข้างบน เด็กโตอยู่ข้างล่างนะคะ มาแล้วนะคะแม่อูกลับมา ทันเวลารับน้องเอลินพอดีเลยอันยิ้มไปกูกูสิ สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ไป หลังเลิกงานนะคะแม่อูไปช้อปปิ้ง พาทุกคนไปช้อปปิ้ง แต่ก็ต้องรีบวิ่งช้อปปิ้งนะคะ เพราะส่วนมากแม่อูจะไม่ค่อยไปช้อปปิ้งวันเสาร์อาทิตย์ เพราะคนมันจะเยอะ อย่างเบลเยียมเนี่ยร้านค้านะคะ ร้านค้าร้านซื้อของเนี่ยเขาจะปิดทุกวันอาทิตย์ ถ้าไปวันเสาร์นี่คนจะเยอะเกิน แม่อูกลับมาถึงบ้านนะคะ แม่อูก็เก็บของนะคะ เก็บของที่แม่อูซื้อเมื่อกี้เข้า ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้ที่แม่อูจ่ายไป100ยูโรนะคะ ก็ อันนี้ก็คือตู้เย็นของแม่อู นะคะ ที่แม่อูไปซื้อมา ก็จะมีของที่เราซื้อไว้ก่อนหน้านี้ อาทิตย์ก่อนก็มีนะคะ เมื่อกี้แม่อูที่ได้มาก็จะเป็นพวก มีอกไก่ มีอกไก่เป็นแพ็คใหญ่ แล้วก็มี ปลาแซลมอนนะคะ มีปลาแซลมอน แล้วก็มีเนี่ย มีเนื้อหมู มีปลาแซลมอน อยู่ไหนเอ่ย ปลาแซลมอน อ่ะ ปลาแซลมอนอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีพวกผักนะคะ ไม่ได้หมดนี่นะก็คือของที่แม่อุ มีอยู่แล้วก็มีนะคะ ก็คือทุกอาทิตย์เราจะช้อปปิ้งแล้วก็ต้องมีของติดตู้เย็นไว้ตลอด แล้วก็จะเป็นอะไรเอ่ย แม่อุจะมีสต็อกไว้ตลอดนะคะ จะมีของตุนไว้ตลอด แต่ไม่ได้ตุนเยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นของโซนของเอลินก็จะเป็นพวกอาหาร ผลไม้สำเร็จ พวกขนมนมเนยนะคะ แม่อูก็จะมีไว้ให้เขา ก็ไม่ได้ตุนเยอะ แค่มีไว้ เขาเรียกว่ายังไง พอ กินได้ช่วง ประมาณ1เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาตู้นี้ก็จะเป็นพวก อาหารไทยนะคะ พวกซอส พวกอะไรที่แม่อูต้องมีไว้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวก ทำของหวาน แม่อูก็จะมีไว้ตลอดเนาะ ขนม อันนี้ก็จะเป็นโซนของพี่แยมหน่อย ขนมให้เขากินไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ อาหารไทยแม่อูก็จะหมดแล้วแม่อูต้องไปซื้อมาตุนไว้เพราะว่าแม่อูกินอาหารไทยเยอะ นี่ก็จะเป็นพวกของ ซุปพวกน้ำปงน้ำปลา น้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูตู้ถัดไป อันนี้คือมันร่อยหรอแล้วนะคะ เพราะว่าแม่อูไม่ค่อยตุน เพราะว่าถ้าซื้อตุนมาบางทีเราลืมของมันหมดอายุอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นพวกกระทงกะทิพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่ พวกครีม นี่จะเป็นข้าวเป็นซอสต่างๆด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็คือแม่อูมีเจตนารมณ์นะคะ ก็คือว่าอยากจะพาทุกคนไปดูว่าค่าครองชีพการซื้อของการจ่ายตลาดการซื้อของกินของใช้ในประเทศเบลเยียมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ โดยครอบครัวของแม่อูนี่นะคะ คือแต่ละครอบครัวมันก็ไม่เหมือนกันเนาะของแม่อูก็จะมีอยู่4คนนะคะ ก็คือ รวมเอลินด้วย แต่ละอาทิตย์แม่อูก็จะซื้อหมุนเวียนกันไป อย่างอาทิตย์นี้ก็จะเน้นเป็นของกินจะไม่มีของใช้ภายในบ้าน แล้วก็จะไม่มีพวกน้ำแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ อย่างของใช้เอรินก็จะไม่มีแพมเพิร์สก็จะมีแค่นม แล้วก็ขนมแค่นั้นเอง แม่อูก็หมดไปประมาณ 100 ยูโร แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็คืออาทิตย์ละ 100 ยูโรนะคะ บางอาทิตย์แม่อูก็ซื้อเป็นพวกน้ำพวกเครื่องดื่ม บางอาทิตย์ก็จะเป็นเน้นเป็นของใช้ภายในบ้าน เพราะแต่ละอย่างนะคะแม่อูจะซื้อมาอย่างเป็นแพ็ค Family Pack นะคะ ก็คือซื้อมาช่วงไหนที่มันลดราคาอย่างเงี้ยแม่อูก็จะอาศัยซื้อมาเยอะๆ เราจะได้แบบอย่างน้อยๆเราก็ประหยัดไป 5 บาท 10 บาทก็ยังดีนะคะ เราอันไหนขาดเราก็ถึงได้ซื้อ อันไหนที่มันขาดจริง ๆ ที่มันไม่มีจริงๆที่แน่ๆก็คืออย่างน้อยๆทุกของทุกอย่างต้องมีติดตู้ไว้ก็คือต้องมีเป็นสต็อกเป็นของสำรองไว้อย่างละหนึ่งอย่างสองอย่าง ถ้าอันไหนมันขาดไปแม่อูก็ซื้อมาเติมมาเพิ่ม อันนี้ก็คือเป็นของกินที่แม่อูซื้อนี่ก็เป็นของกินที่จะมาทำอาหารฝรั่งนะคะ แต่ว่า เฉลี่ยก็จะประมาณตก90 ยูโรหรือว่า 100 ยูโรก็คูณ 36 นะคะ อาทิตย์หนึ่ง ก็เดือนหนึ่งก็จะมี4อาทิตย์แม่อูก็หมดไปหลายบาทเหมือนกันนะคะ หลายหมื่นเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือ บางคนก็จะคิดว่าโหเป็นเมียฝรั่ง กินดีอยู่ดีสบาย เงินเดือนได้เป็นหมื่นเป็นแสน คงร่ำคงรวย แต่ที่แน่ ๆก็คือเขาไม่รู้กันว่า เราได้เงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสน ถ้าไปแลกเป็นเงินบาทนี่ก็คือมันได้อยู่แล้ว แต่ว่า เงินของเราเงินเดือนของเราเนี่ยมันก็มีรายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไปนะคะ รายจ่ายแต่ละอย่างค่าครองชีพ สิ่งที่เราต้องจ่ายในชีวิตประจำวันก็มีหลายอย่างจิปาถะวันนี้แม่อูก็พูดถึงการ ซื้อของกินของใช้เข้าบ้านนะคะ ก็คือ เนี่ยก็จะได้รู้ได้เห็นนะคะ อาจจะไม่ได้ความรู้มาก แต่ก็ได้รู้ได้รับรู้ได้เห็นว่า ค่าครองชีพ ค่ากับข้าว การซื้อของในเบลเยียมเนี่ยมัน สูงหรือมันต่ำแต่ละประเทศนะคะ อาหารการกินค่าครองชีพมันก็ขึ้นอยู่กับเงินเดือนนะคะ ยิ่งถ้าประเทศที่เจริญ เงินเดือนสูงๆค่าครองชีพก็ยิ่งสูงไปด้วยเบลเยียมก็เหมือนกันนะคะ ค่าครองชีพก็สูงเหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้แม่อู้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ